ทัวร์เมือง Fukuoka สุด Exclusive พิเศษเยี่ยมชมโรงงานเครื่องสำอาง Shiseido ที่ปกติจำกัดให้คนญี่ปุ่นเข้าชมเท่านั้น ทริป ห้า วัน สี่ คืน เพียง สี่ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ รับจำนวนจำกัด ใครทันรีบจองเลย Fukuoka ไม่ได้เป็นเพียงแค่เมืองท่าที่สวยงาม แต่ยังเป็นศูนย์รวมความก้าวหน้าในด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้านการส่งเสริมธุรกิจสตาร์ทอัพ และความทันสมัยด้านนวัตกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมสุขภาพและความงาม คุณจะได้ไปเยี่ยมชมโรงงาน FUKUOKA Kurume Factory ของ Shiseido แบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำระดับโลก โดยปกติที่นี่จะจำกัดให้เยี่ยมชมได้เฉพาะคนญี่ปุ่นเท่านั้น คุณจะได้เยี่ยมชมกระบวนการผลิตที่ทันสมัย ตั้งแต่ต้นน้ำพร้อมทั้งเรียนรู้นวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ Shiseido เลือกใช้ เยี่ยมชมแลบของมหาลัยคิวชู ที่มีชื่อเสียงด้านการสกัดสารจากพืช เพื่อใช้เป็นสารประกอบตั้งต้นในการทำเครื่องสำอางในแบรนด์ชั้นนำ ร่วมกันเสวนาที่ เอฟ จี เอ็น Center เพื่อหาโอกาสในการเข้ามาลงทุนในญี่ปุ่น เข้าฟัง Business Share Case สำหรับนำนวัตกรรมมาใช้ในการพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องสำอางที่ Kyushu Open Innovation Center และยังได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาลเจ้าดาไซฟุเทมมังกุ ทะเลสาบคิริน หมู่บ้านยูฟุอินฟาโรศาลเจ้ายูโทคุอินาริ ทริปนี้ไม่เพียงแต่เปิดโอกาสให้คุณได้สำรวจความงดงามและวัฒนธรรมของ Fukuoka แต่ยังเปิดโอกาสในการเชื่อมต่อกับนักพัฒนาและนักลงทุนระดับโลกอีกด้วย หากคุณคือผู้ประกอบการหรือนักลงทุนด้านธุรกิจสุขภาพและความงามแล้วก็ไม่ควรพลาด เป็นส่วนหนึ่งกับทัวร์ของเรา สร้างโอกาสการเติบโตให้กับธุรกิจของคุณ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดเพียง สามสิบ ที่นั่ง รออะไรอยู่จองเลย